เพื่อนๆจำคดีนี้ได้ไหมคะ นิวเคยลงไว้เกี่ยวกับน้องผู้หญิงชาวลูกครึ่งไทยสวีเดนนะคะ เสียชีวิตภายในอพาร์ตเมนต์ของตัวเองพร้อมกับลูกในครรภ์วัยเจ็ด เจ็ดเดือนนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งวันนี้นะคะทางศาลได้มีการสรุปคดีปิดคดีค่ะ ก็คือแล้วเขาก็มั่นใจมั่นใจว่าแฟนแฟนหนุ่มของน้องคนนี้นะคะ เป็นคนลงมือฆาตกรรมภรรยาตัวเองพร้อมกับลูกในท้องก็ลูกของเขาด้วยนะคะ ซึ่งการตัดสินนั้นก็คือให้ผู้ชายคนนี้นะคะจำคุกตลอดชีวิตค่ะ แต่ไม่มีการระบุนะคะว่ามีพ่อแม่ของ ผู้ปกครองของผู้ชายคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า เขาแค่ตัดสินจำคุกแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้คนเดียวค่ะ ก็คืออดีตแฟนของน้องที่เสียชีวิตไปพร้อมกับลูกตัวเองเนาะ น่าสงสารมากเลยเนาะ เพราะว่าจากการชันสูตรศพเนี่ยเขาเห็นว่าเด็กในท้องก็คือเป็นเพศชายเนาะ คือเป็นอะไรที่แบบหดหู่หดหู่มากๆเนาะ เพราะจากการที่ฟังคำสัมภาษณ์จากคุณแม่ของน้องผู้เสียชีวิตนะคะ คือน้องเนี่ยเขามีความตั้งใจคือรออยากจะเป็นคุณแม่แบบสมบูรณ์ รอวันที่ลูกจะคลอด คือเขามีการเตรียมคงเตรียมของไว้เนาะ อีกอย่างหนึ่งมีการสัมภาษณ์จากทางคุณแม่นะคะ ตอนที่เข้าไปพบศพของลูกตัวเองตอนแรกเนี่ยเขาบอกเขาตะโกนร้องเรียกแล้วก็แบบรู้สึกแบบตกใจมาก แล้วก็เข้าไปพยายามช่วยลูกตัวเอง แต่ว่าลูกตัวเองคือมือเย็นมากๆ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเขาเขาตกใจมาก แล้วเขาก็ทำการโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ แล้วก็รถโรงพยาบาลนะคะมาช่วยเขา แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ให้สัมภาษณ์ แล้วเขารู้สึกเขาบอกว่าเขารู้สึกมั่นใจ เพราะทุกอย่างมันค่อนข้างที่หลักฐานค่อนข้างที่จะแน่นในการมัดตัวและมั่นใจว่าแฟนหนุ่มของน้องผู้เสียชีวิตนะคะเป็นคนลงมือทำ รวมไปถึงการตรวจ ดี เอ็น เอ จากเล็บของน้องผู้หญิงนะคะ ที่มี ดี เอ็น เอ ของผู้ชายติดอยู่ อาจจะมีการถกเถียงและมีการต่อสู้กันอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ใดๆเลยนิวต้องรู้สึกยังไงอะ ขอแสดงความเสียใจรวมไปถึงในเวลาเดียวกันก็ขอแสดงความยินดีกับการตัดสินไปทางคุณแม่ของน้องผู้เสียชีวิตนะคะ เพราะว่าศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตกับผู้ชายคนนี้นะคะ ยังไงก็หวังว่าคุณแม่จะทำใจแล้วก็กำลังใจกลับมามีความสุขมีความสดใสขึ้นอีกครั้งเนาะ แต่นิวเข้าใจเนาะหัวอกคนเป็นแม่เนาะ แต่ใดๆเลยนิวรู้สึกรู้สึกแบบยังไงพอใจรู้สึกแบบยังไงรู้สึกดีใจกับการตัดสินนะคะของทางศาล เพราะว่าตาชั่งที่สวีเดนค่อนข้างที่จะตรงไม่มีเอียงค่ะ เขาค่อนข้างข้างที่จะตรงมากๆ และอีกอย่างหนึ่งการที่เขาจะตัดสินจะสินตัดสินใครคนใดคนหนึ่งนะคะ หลักฐานเขาค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ต้องการความชัดเจนมากๆค่ะ แล้วเขาไม่มีการมาตีแผ่ตีแผ่ข่าวพร่ำเพรื่อนะคะ เขาจะออกข่าวแล้วมีการแถลงตอนเริ่มต้นแล้วก็มาแล้วก็เงียบไปเลยเพื่อรวบรวมหลักฐานนู่นนี่นั่นเนาะทางเจ้าหน้าที่เนาะแล้วก็มาให้สรุปอีกทีก็คือมาแถลงอีกทีอีกทีก็คือ เวลาจบคดีแล้วก็ทำการปิดคดีค่ะ ตรงนี้นิวชอบลักษณะการทำงานของทางสวีเดนมากๆเลยนะคะ เพราะไม่มีการโชว์ข่าวแบบว่าตีแผ่แบบ ยืดเยื้อยำเยอเนาะเขาจะ มาแจ้งแล้วก็เงียบรอรวบรวมหลักฐานความแน่ใจแล้วก็มาแจ้งอีกทีเมื่อสรุปทุกอย่างคือลงตัวเนาะปิดคดีตรงนี้นิวรู้สึกประทับใจกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่นี่มากๆค่ะยังไงนิวก็อยากจะมาแบ่งปันเนาะและคลิปนี้นิวต้องขอลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆจ๋าแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย